Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left her standing on her own. Tried to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do. And the lights all went out in Massachusetts.
เดี๋ยวพี่พามาดูที่นอนของสามแสบนะคะ เพราะว่าเขานอนกับพี่แต่เขาน่ารักมากเลย อี พี นี้นะคะ อาจจะยาวนิดหน่อยนะคะ แต่รับรองได้ว่าสนุกมาก ถ้าสามแสบเขาพูดได้นะคะ เดี๋ยวปิดไฟตรงนี้ก่อน รู้สึกว่าแสงมันสะท้อนยังไงก็ไม่รู้ ถ้าสามแสบเขาพูดได้นะ เขาจะบอกว่า โอ้โหหมอมีฉันนะหนูนะผจญภัยสุดๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวพามาดูที่นอน อันนี้ <laughs> ของพี่พักโก้ค่ะ ไม่ชอบแชร์ใคร นี่ของโคโค่กับมีน่า คือเขาจะนอนสลับอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มีน่านี่คือมีทุกที่เลย มีตรงนี้ มีตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> สปอยเนาะ แต่ว่านั่นแหละกว่าเขาจะเดินทางมาถึงได้ ก็เนี่ยค่ะ นอนอยู่ข้างๆ พี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พับผ้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แค่เบาๆ สามถังเอง แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพามาทำอาอาหารกลางวันให้คุณสามีนะคะ เด็กน้อยที่เป็นมะเร็งในลำไส้ระยะสุดท้ายนะคะ และทำคีโมด้วย และสามารถทานได้ทุกอย่างเลย แล้วก็นี่ค่ะ วันนี้สนุกพี่รับรองได้ และมีและมีความรู้ด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปทำอาหารให้คุณสามีนะคะที่ทานได้ทุกอย่างเลย ถ้าไม่เรื่องมากอะนะ <laughs> แล้วก็การเดินทางของลูกๆที่มาถึงพี่ค่าใช้จ่ายมีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ที่พี่ห่วงมากที่สุดสำหรับสามแสบก็คือมาถึงแบบปลอดภัยเราได้ข่าวมาล่าสุดว่าหมาที่มาจากจีน จากจีนมาแค่ไทยก็ตายแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ที่ความพิเศษของเนี่ยสามนางเนี่ยคือหน้าสั้นเหมือนพี่อะจมูกสั้นเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าจมูกหมาจมูกแบนทั้งสามคนเลยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังทำอาหารไปด้วยฟังไปด้วยเนาะ อ่ามาค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า rye bread นะคะ เป็นขนมปังแบบชาวยิว บอกแล้วว่าสามีพี่เป็นยิว ซึ่งมาจากนิวยอร์ก แล้วคุณลูกสาวชอบมาก ไม่รู้ว่าเขาฝึกกันมาอย่างแบบนี้หรือว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ อะเนาะ จะมีเนี่ยค่ะ Swiss cheese แต่บ้านนี้ทานแซนด์วิชแทบจะทุกวัน เหลือแค่แผ่นเดียวค่ะ พี่ก็จะมี American cheese เตรียมไว้ให้เขาด้วย บอกแล้วว่าเทปนี้มีสาระด้วยนะคะ นี่เป็น beef and pork sausage ค่ะ หรือว่าไส้กรอกอิตาเลียนใช่ไหมคะ ก็ผักรวมค่ะ หั่นหั่นหั่นเหมือนแกงโฮะเลยเนาะ เหมือนเราจะมาทำแกงโฮะไงก็ไม่รู้ แล้วก็มีแตงกวา พร้อมกันหรือยังคะ อ่า มาดูกันนะคะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ พี่ก็จะใช้กระทะแบบว่าใหญ่หน่อย ตัวนี้พี่ต้องพักเอาไว้ก่อน เพราะว่าไม่อยากให้อันนี้ไหม้ เพราะว่าต้องรอให้ sausage สุกด้วยใช่ไหมคะ มีเห็ดลิ้นไม่ใช่เห็ดหลินจือสิ shiitake mushroom นะคะ red pepper and onion pepper อันเนี้ยเอ่อ yellow pepper อันเนี้ยเนี่ยคือต้องมีค่ะ นางชอบ ใครมีผักอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ มากลับด้านดูก่อน มาดูหน้าตา โอ้โห เห็นไหมคะ มันจะพอดีเลยอะค่ะ แล้วอันนี้พี่จะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ แต่จะใส่เนยเฉพาะด้านเดียวแล้วกลับให้ เพราะอีกด้านมันก็เยอะอยู่แล้ว เพื่อที่จะได้มันจะได้ซึมไปอีกด้านหนึ่งประหยัดด้วยแล้วก็แบบไม่ต้องใส่เนยเยอะด้วย มันเยอะเกินไปบางทีมันเลี่ยนไงคะ เห็นไหมคะนี่ก็จะหั่นให้บางอีกนิดนึงเพื่อจะได้สุกเร็วๆ ฝรั่งเขาชอบทานผักแบบไม่ต้องแบบสุกมากใช่ไหมคะ แบบครึ่งสุกครึ่งดิบ หอมหัวใหญ่ชอบกันมากเลยกับประมาณนี้เลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ อยากให้มาอยู่ที่ตรงนี้มากเลย ตอนนี้ระหว่างที่รอนะคะ พี่ก็จะมาเช็คใช้ให้คุ้มค่าเลยค่ะ ลองดูไอเดียตรงนี้ดูนะคะ ว่าถ้าใครชอบแบบลองทำ food truck ขายได้ เพราะแซนด์วิชเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า อร่อยเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของมันอยู่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่า ไม่ต้องใส่อะไรมากมายเลย ถ้าเป็นคนไทยรสชาติอาจจะแบบว่าให้กลมกล่อมจัดจ้านแล้วแต่จะเลือกแต่พี่ว่าแซนด์วิชที่มันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนฝรั่งชอบ อันนี้พี่บอกไว้เลย อะไรที่ง่ายมากอาหารไทยพี่บอกว่าไม่ถนัดเพราะอาหารไทยอะ อยู่จะต้องแบบเก่งจริงๆอะค่ะ แล้วต้องใจเย็นเพราะว่าอุปกรณ์ ingredient ต่างๆ มันเยอะ แต่อันเนี้ย <laughs> ง่าย อ่ะตอนนี้มาดูก่อนค่ะว่าได้ที่หรือยังนี่คือชีวิตแม่บ้านจริงนะคะพี่ล้างจานล้างจานไปด้วยแป๊บนิดนึงนะคะ อันนี้ยังไม่เกรียม แต่อันเนี้ยอ่ะอันนี้พอได้ละ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ร้อนพอควรละแล้วเดี๋ยวพี่ทำยังไงรู้ไหม ก็เอาชีสมาค่ะ ชีสมาใส่ บอกแล้วว่ามันเหลือแค่นี้นะคะ ถึงช่วงตรงนี้พี่ก็จะเบาไฟแล้วนะคะ คือปิดแล้วอ่ะ เอามาวางไว้อย่างนี้ อ่า วางกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวประกบหน้าตากันก่อนนะ ดูสิคะ โอ้โห ชีสไหลเยิ้มเลยอ่ะ ทำไม ทำไมต้องใส่ไม้จิ้มฟัน เพราะว่าถ้าไม่ใส่เอาไว้อะค่ะ มันจะหลุด แล้วเดี๋ยวก็มาตัด แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ให้คุณสามีสุดที่รัก อันนี้ชีวิตแม่บ้านของจริงเลยนะคะ เพราะว่าทำเสร็จแล้วทำเองก็ต้องทำความสะอาดเองใช่ไหมคะ โอ้คุณสามีกับพี่นี่คือเราไม่ใช่เฉพาะคู่บุญคู่บารมี เพราะเราทำบุญด้วยกันเยอะมาก ตั้งแต่เราตอนเราแต่งงานแล้วค่ะ แล้วก็เป็นผู้เป็นคู่ที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา อยู่ด้วยกันตลอดเวลาทำงานด้วยกัน แต่ที่สำคัญนะคุณสามีคือเขาเป็นผู้มีพระคุณค่ะ คือเขาให้กับพี่ทุกอย่าง ทุกวันนี้แต่งงานกันมา ยี่สิบ กว่าปีอะยังส่งเงินให้คุณแม่ทุกเดือนนะคะ ส่งน้องสาวสามคนจนจบมหาลัยหนึ่งคนที่จบมหาลัยตั้งแต่ปีละตั้งแต่ส่งตั้งแต่ปีแรก อีกคนมาเรียน high school ด้วยที่นี่จนจบก็กลับไป อีกคนปีสุดท้ายช่วยประคับประคองให้จบ เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่เป็นแค่สามีค่ะ แต่เขาเป็นที่รักแล้วก็เขาเป็นผู้มีพระคุณเขาให้ชีวิตใหม่กับพี่จริงๆ คือบางทีถ้ามีคำถามว่าโอ้โหเนี่ยค่ะรักนักรักหนา <laughs> อยากทำให้ดีที่สุดตอนที่เรายังมีลมหายใจ แล้วเขายังมีลมหายใจไม่อยากมาต้องแบบเสียใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็คือเผื่อว่าใครนะคะได้มาชมคลิปนี้แล้วก็อยากให้คลิปนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวอะค่ะ และอยากทราบว่าเอามายังไง พี่มีคำตอบ <laughs> ทำอาหารของตัวเองไปด้วยนะคะ ได้ยินเสียงแบบแต่มันหอมมากเลยอะก็คือหมายที่ทุกคนทราบนะคะ ว่าพี่อะยังมีม้าอีกสี่ตัว มีโกลเด้นแล้วก็มีลูกๆอยู่ที่บ้านอีกสิบกว่าตัว แต่การที่มาครั้งนี้ไม่ตั้งใจ แต่ที่ตัดสินใจเอาสามแสบมาคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งครัวเรือนค่ะ เอามาได้แค่สามตัว ก็พอดีเลยค่ะ แล้วอีกสามตัวเนี่ยเขาเป็นตัวที่เล็กมาก แล้วเขาเขาเป็นหมาที่พันธุ์พิเศษ หน้าสั้นตาก็หมีคือเขาต้องได้รับการดูแลใส่ใจเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ พี่เคยตัดสินใจแบบอย่างรวดเร็วขณะที่พอรู้เพราะว่าคุณสามีเป็นมะเร็งใช่ไหมคะระยะสุดท้าย ติดต่อคุณหมอพอตั้งสติได้พี่มีเวลาหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บก็คุยกับคุณสามีว่า คือแบบว่าเราเดินเหมือนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอะเดินไปข้างหน้าอะไรจะเกิดก็ต้องรับมันให้ได้ เพราะไม่รู้จริงๆว่าเขาจะมีอายุได้อีกเท่าไหร่เอ่อแต่ว่าเราอยากให้ทำทุกที่ทุกเวลาให้เป็นเหมือนบ้าน ได้ทำให้ทุกคนแบบมีความสุขเป็นครอบครัวมีความรู้สึกเดิมๆพี่ก็อยากทำให้มันดีที่สุดอะเนาะใช้เวลาทั้งหมดนะคะเกือบ ห้าถึงหก เดือน เพราะว่าตอน process ทั้งหมดจริงๆมันอยู่ที่ ห้า เดือน แต่กว่าพี่จะได้เจอเขาคือ หก เดือน เพราะพี่รอตั้ง หนึ่ง เดือนกว่าจะตัดสินใจใช่ไหมคะ ก็พี่มาสิ้นเดือนสิงหาสิ้นเดือนสิงหา แต่น้องๆมาตรงช่วงกลางเดือนเกือบจะสิ้นเดือนกุมภาลองคำนวณเลขกันดูนะ ที่ที่ติดต่อไป สี่ บริษัทค่ะ ถูกปฏิเสธทั้งหมด สาม บริษัท บริษัทสุดท้ายอ่ะเสี่ยง แต่ว่าเป็นบริษัทที่ดีที่สุด แล้วก็สามารถเชื่อถือได้ตลอดพี่พี่สามารถเอาชื่อให้ได้นะถ้าใครต้องการพี่อาจจะใส่ลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้หรือชื่อไว้ให้นะคะ อุ้ย <laughs> ที่เด็ดนะคะก็คือช่วงนั้นเป็นช่วง peak ของโอไมครอน ถ้าใครจำกันได้เนาะเอ่อประมาณเดือนกุมภาซึ่งตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ธันวามกรากุมภาอย่างเงี้ย นอกจากที่หมาเราอะปกติหมามันก็มาได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้พอมีโอไมครอนอะสายการบินทุกอย่างถูก cancel flight หมดเลยใช่ไหมคะ นั่นก็พิเศษสุดละที่สายการบินถูก cancel คือไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ cancel flight แต่ที่หนักสุดกว่านั้นคือสามนางเนี่ยสามแสบที่ขอเรียกเขาว่าสามแสบนะ เพราะว่าแสบจริงๆค่ะ แสบแต่ก็รักอะ่ะเจ็ดคือเขาเป็นหมาหน้าสั้นหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า snub nose นะคะ จะเป็น snub nose เอ่อ snub nose dogs หรือว่า cat เอามาไม่ได้ โดยเฉพาะมาอเมริกาเนี่ย มันไกลมากค่ะ มันไม่มีสายการบินไหนที่เขาบางทีเขาแทบจะไม่ยอมรับเลยอะค่ะ ที่จะให้บินมาและยิ่งคิดดูว่าไปยิ่งที่โอไมครอนด้วย flight cancel หมดทุกอย่างคือแบบว่าสามอย่างไม่ว่าจะเป็น cargo ก็ถูกปฏิเสธนะคะ แล้วก็ airline ดังๆนะคะ ดังๆเลยอะค่ะทางอาหรับเนาะก็ถูกปฏิเสธหมดเลย สุดท้ายก็มาได้เอเจนซี่ที่เนี่ยค่ะที่ใช้อยู่นะคะ ก็ เขาก็บอกว่าเขาทำเขาทำให้ได้ แต่อาจจะใช้เวลาแล้วก็ไม่สามารถจะเลือกสายการบินได้ เพราะว่าต้องดูที่ว่าสายการบินไหนจะรับอย่างเงี้ยสุดท้ายเราได้สายการบินอะไรรู้ไหมคะซึ่งพี่ตกใจมากเอธิโอเปีย ซึ่ง ลำนี้จะต้องไปอยู่ที่ไปจอดที่ South Africa สิบแปด ชั่วโมง แล้วต้องเอาน้องอ่ะใส่เครื่องมาอีก สิบสี่ ชั่วโมง ทีแรกเรามี flight schedule กันว่า เราจะลงที่นิวยอร์ก แต่จนนั้นคือแบบว่าอยู่ดีๆ ก็ถูก cancel เพราะว่า flight ที่นิวยอร์กตอนนั้นโอมิครอนค่ะ มาน้อยมาก ซึ่งนิวยอร์กกับบ้านที่อยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ กับแมสซาชูเซตส์พี่ก็ต้องกับคุณสามี ก็ต้องไปเขาเหลือให้แค่ สิบสี่ port คือ สิบสี่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคะ สายการบินหรือว่าเออไม่ใช่สนามบินที่จะรับลูกๆได้มีแค่ สิบสี่ แค่นั้นเองค่ะ สุดท้ายที่ใกล้บ้านที่สุดก็คือที่สุดท้ายเลยนะคะ ที่ใกล้บ้านที่สุดเลยคือที่วอชิงตันดีซี วันนั้นคุณสามีเพิ่งทำคีโมเสร็จโอ้กระเซอะกระเซอะกระเซิงมากคือ เออปกติจากบ้านเราไป เอ่อ ดี ซี ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่วันนั้นที่เราไปคือ แปดถึงสิบ ชั่วโมง คือขับไปหนึ่งชั่วโมง จอดรถสองชั่วโมง เพราะนางเหนื่อยค่ะ แล้วจะต้องไปรออยู่ประมาณเกือบสองอาทิตย์ เพราะว่าหน้าสั้น หนึ่งลำมาให้ได้แค่หนึ่งตัวนะคะ ถ้าหนึ่งลำมาได้แค่สามตัว การค่าใช้จ่ายเราจะประหยัดกว่าเยอะ เช่น การที่ต้องขนน้องมาจากจากเอเจนซี่ไปสนามบินต้องจ่ายเป็นละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ทีเนี้ยถ้ามันสามตัวเราก็ต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย สามครั้ง อันเนี้ยซึ่งพี่ก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นหนึ่งลำแรกโคโค่ที่เป็นปั๊กกับมีน่ามาด้วยกันค่ะ เพราะห้องมีแค่นั้น แล้วก็ลำที่สองห่างกันหนึ่งอาทิตย์ พี่พักโกสมา พี่นี่นะแบบลุ้นสุดๆแบบโอ๊ยขอให้เขาปลอดภัยห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่าค่ะ ราคาโดยปกติอยู่ที่ตัวละ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาท อันนี้ก่อนโควิดนะคะ หลังโควิดพี่ต้องจ่ายโดยเฉลี่ยตัวละ หนึ่งแสน บาท ซึ่งณเวลานั้นคือต้องยืมบัตร credit card เลยอะค่ะ แล้วก็ เราต้องรอเอกสารอีก สาม เดือน ถ้าไม่มีเอเจนซี่อะยุ่งค่ะ คือจะมีการตรวจเลือดน้องนะคะ ตรวจพิษสุนัขบ้า ทุกอย่างเลยค่ะ มันจะมีขั้นตอนต้องต้องตรวจเลือด ต้องรอผลเลือดหนึ่งเดือน ต้องฉีดวัคซีน ต้องรอผลวัคซีน ถ้าสุขภาพน้องไม่ผ่าน น้องก็มาไม่ได้ ต้องมีใบอนุญาตสารพัด ตรงนี้เอเจนซี่ต้องเข้ามาช่วยเรา ขบวนการทั้งหมดในการทำเอกสารนะอยู่ที่ สาม เดือนค่ะ ส่วนทางอเมริกาพี่ก็ต้องขออนุญาต permit เพื่อจะนำลูกๆเข้ามาด้วย ตรงนี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้พี่ไม่มีค่ะ แล้วก็ปกติเขาบอกว่าจะต้องรอใบอยู่ที่สองเอ้ยสี่ถึงหกอาทิตย์ แต่ตรงนี้พี่ได้เร็วมากคือแค่สองอาทิตย์ แต่ที่รอคือรอ flight ให้น้องมา แล้วก็รอขั้นตอนทางเมืองไทย ซึ่งตรงนี้ยุ่งยากพอสมควรค่ะ การเดินทางนะคะ มองอาหารไปด้วย <laughs> ก็คือออกจากเมืองไทยแล้วต้องไปที่ South Africa แอฟริกาเลยค่ะ อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน้องต้องไปรอ สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งกฎคือน้องจะออกจากกรงไม่ได้เลยนะคะ คือต้องอยู่ในกรงเพราะหนึ่งเขากลัวว่าน้องจะตกใจเสียง แล้วก็กระเจิดกระเจิง หายออกไปรถทับตายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่พี่ห่วงที่หน้าสั้นคือมันร้อนไงคะ การที่จะต้องเอาน้องขนส่งจากตรงที่สนามบินมาสู่ที่เครื่องบินแล้วเอาน้องใส่ไปใต้ น้องมาจากใต้ท้องเครื่องนะคะ ไม่ได้นั่งแบบ วี ไอ พี หรูหรา ราคาที่พี่บอกว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ย น้องไม่ได้นั่งหรูหรานะคะ โอ้ตรงนี้หน้ามีแสงสว่างจังเลยอะ คือนั่งไปใต้ท้องเครื่องแล้วต้องไปจอดที่เอธิโอเปีย เพราะเขาต้องเอาแบบว่า ทำไมถึงเป็นสาย ทำไมถึงเป็นสายการบินเอธิโอเปีย เพราะว่าเอางูมาได้ เอาม้ามาได้อย่างเงี้ย แต่ห้องน้องก็ต้องเป็นห้องที่ปรับอุณหภูมิได้พิเศษ เครื่อง เครื่องหนึ่งเครื่องมาได้แค่หนึ่งลำไหมคะ แต่เผอิญมีหน้าตัวเล็ก ก็เลยแบบว่าเออเอามาได้อย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนักก็สำคัญคือทุกลูกลูกสามคนถูกลดน้ำหนักผอมมาก ตอนนั้นโคโค่แค่หกเจ็ดกิโลอ่ะ ตอนนี้คือนางสิบกว่ากิโลแล้วนะคะ พี่พักโก้เจ็ดแปดกิโล ตอนนี้นางก็สิบกว่า มีหน้านี่แค่สามกิโลเองค่ะ คือผอมมาก แล้วตอนที่ โอ้ยแล้วแล้วพี่โคโค่มาถึงเนี่ยต้องเข้าห้อง emergency เพราะว่า สิบสี่ ชั่วโมงจากเอธิโอเปียมาที่อเมริกา สิบสี่ ชั่วโมงอะน้ำที่เขาใส่อยู่พอเครื่องมันเกิด turbulence ใช่ไหมคะ มันหก น้อง dehydrate โอ้โห พี่ต้องเอาน้องเข้าไปเลย แล้วพี่ก็แนะนำทางสายการบินว่าจะต้องมีขวดใส่ไปด้วย ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่เข้าไป เพราะว่าการที่มีขวดจะต้องเปิดแล้วก็ใส่ พี่ก็เลยบอกว่าให้คุณใส่สองอันสองอันเลยค่ะ แล้วใส่น้ำให้เต็มเลย แล้วคุณไม่ต้องเติมอีกแล้ว จนกว่าน้องจะมาถึงอเมริกา เขาก็บอกขอบคุณมาก เพราะตรงนี้เป็น feedback ที่ดีจริงๆ สุดท้ายพักโก้กับมีน่ามาด้วยกัน โคโค่กับมีน่ามาด้วยกัน ส่วนพักโก้ซึ่งเป็น French มาทีหลังเขาก็ take เขาก็เอา advice ที่พี่แนะนำไปอะเนาะ ก็ใส่น้ำให้น้องพักโก้จะเป็นตัวที่ arrive แล้วแบบว่าดูดีที่สุดเลยค่ะ มาถึงป๊อปสภาพดูไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเขามีแผ่นรองให้ก็จริง <coughs> แต่ว่า ทั้งอึทั้งฉี่พี่สงสารแล้วหนาวมากตอนที่มาถึงเดือนกุมภาค่ะ คือต้องแบบเขาต้องไปยืนเขาต้องไปที่รอข้างล่างรอ custom clear เอ่อ clearance เป็นชั่วโมง สององศาอย่างเงี้ยคือเขาหนาวมีหน้าที่พี่ต้องตัดโอ้โหแต่กรงเขา safe มากเลยนะคะ นี่คือ <laughs> เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลให้พี่เล่าอีกเป็นหนึ่งหนึ่งชั่วโมงดราม่าอันนี้คือแบบว่าเล่าไม่หมดแต่ถ้าใครมีคำถามและสนใจนะคะเอ่อทักพี่มาได้เลยอันไหนที่เป็นความรู้อะไรที่พี่พอจะช่วยได้พี่ยินดีเลยค่ะสำหรับ อี พี นี้บอกแล้วว่ายาว แต่ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับที่ใคร ฟังจนจบไม้ถูบ้านไม้ถูบ้าน <laughs> รอพี่อยู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ใครที่ดูจนจบแล้วคอยส่งกำลังใจมาให้ตลอดไม่ว่าเรื่องคุณสามีที่ดูแลอาการอยู่ตอนนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรที่มีประโยชน์และสาระพี่ยินดีเลยค่ะ ถ้าอันนั้นมันมีประโยชน์จริงๆ แล้วสุดท้ายท้ายสุดก่อนจะจากกันเข้าพรรษาแล้วเนาะลดละเลิกเลิกค่ะ เพราะปกติเป็นคนที่ชอบดื่มไวน์มากก็เอ่อ มันก็ดีค่ะ ถึงแม้เราไม่ใช่แบบพุทธจ๋าแต่มันก็ดีต่อสุขภาพเพราะว่าดื่มมากมันก็อ้วนใช่ไหมแล้วก็เนื้อค่ะเนื้อนี่คือปกติเป็นคนที่ชอบทานเนื้อพอเข้าพรรษาอย่างเงี้ยเอ่อมันเวลามันก็ไม่นานมากใช่ไหมคะแค่สั้นๆมันเหมือนได้ฝึกความเพียรไปด้วยก็ดีเหมือนกันเพราะเนื้อมันย่อยยากก็ดีต่อสุขภาพนะคะเข้าพรรษาแล้วเนาะเอ่ออนุโมทนาสาธุแล้วก็ไปก่อนนะคะ อี พี นี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ